นายชุ่มชื่น มีอาชีพขายฟืน ทุกวันเขาจะออกไปเก็บกิ่งไม้แห้งไปขาย พอเก็บกิ่งไม้ได้มาก เขาก็นำกิ่งไม้เหล่านั้นไปขาย ไม้ฟืนจ้า ไม้ฟืน ไม้ฟืนจ้า ฟืนใหม่ๆราคาถูก ติดไฟง่าย มีขายที่นี่จ้า เป็นเสียงของนายชุ่มชื่น ที่เรียกลูกค้าให้มาซื้อฟืนของเขา อยู่มาวันหนึ่ง ภรรยาของนายชุ่มชื่นก็พูดกับนายชุ่มชื่นว่า เดินเก็บกิ่งไม้แห้งไปขาย เมื่อไหร่จะรวยสักที แล้วนายชุ่มชื่นก็ตอบว่า ใช่นั่นสิ ทั้งๆที่กิ่งไม้แห้งของฉันก็ขายดิบขายดี แล้วภรรยาของนายชุ่มชื่นก็พูดว่า เปลี่ยนไปตัดต้นไม้ดีกว่าไหม แล้ววันรุ่งขึ้น นายชุ่มชื่นก็ออกไปตัดต้นไม้ ขณะนั้นเองก็มีนกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้ ขอร้องนายชุ่มชื่นว่า อย่าตัดต้นไม้เลย แต่นายชุ่มชื่นก็ไม่สนใจ ฝ่ายภรรยาเห็นว่านายชุ่มชื่น ตัดต้นไม้ได้เงินมากขึ้น จึงเกิดความโลภ จึงยุให้นายชุ่มชื่นออกไปตัดต้นไม้อีก เช้าวันรุ่งขึ้น นายชุ่มชื่นก็ออกไปตัดต้นไม้ แต่ก็ต้องพบกับสัตว์ป่าที่มาขอร้องนายชุ่มชื่นว่า อย่าตัดต้นไม้เลย เพราะจะทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย แหล่งอาหารของพวกเรา แต่นายชุ่มชื่นก็ไม่สนใจ แล้วถึงวันที่ธรรมชาติลงโทษ เมื่อป่าไม้เหลือแต่ตอ ไม่มีป่าคอยโอบอุ้มน้ำไว้ พอเกิดพายุใหญ่ น้ำป่าก็ไหลบ่าเข้าท่วมหมู่บ้านของนายชุ่มชื่น นายชุ่มชื่นและภรรยา ต้องไปอาศัยอยู่บนหลังคาบ้าน นายชุ่มชื่นก็บ่นกับภรรยาว่า เราไม่น่าไปตัดต้นไม้เลย เพราะความโลภของเราแท้ๆ ทำให้ไม่มีป่าคอยโอบอุ้มน้ำไว้ เลยทำให้น้ำป่าเข้าท่วมหมู่บ้านของเรา